เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตกใจ เลยอะ
CB500 Hornet เข้าใหม่
อะไรนะ
CB500 Hornet เข้ามาใหม่
โฉมใหม่ล่าสุดเลยเหรอ
ใช่ปี4
เฮ้ย
ปีสี่นะ
มือหนึ่งก็หายากมือสองมีแล้วเหรอ
มีแล้วที่ BOY เท่านั้น
จริงปะเนี่ย เดียวไว้เท่านั้นเฮ้ยบาร์โค้ดยังอยู่เลย
บาร์โค้ดยังอยู่เลยไม้ 600เอง
โอ้ ใช่เหรอ
ใช่
โอ้โฉมใหม่ล่าสุดมีเข้ามาเรียบร้อย
LED ทั้งคันเลยนะ
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่600เนี่ยดูดิ จอยังสวยอ่ะ
โอ้แม่ง จอ TFT ใช่ปะ
ใช่ใช่จอ TFT
เฮ้ยแล้วตัว T นี่คืออะไรอ่ะ
Traction Control
เฮ้ยตัวเก่าไม่มีนะ
ตัวนี้มีแล้วไง
ไม่มี
ใช่เหรอเฮ้ย
เออ ปีใหม่ไง ปีใหม่ของใหม่ก็ต้องมีอ่ะ
โอ้ โหสุดจริงว่ะยางมิชลินร้อนหกเฮ้ยโคตรสุดว่ะเครื่องดำอีก
ใช่
ขี่นิ่มมาเปล่าขี่นิ่มไหม
โอ้โคตรนิ่มเลย
คัดนิ่มเปล่า
โคตรนิ่ม
โอ้โห สวยจริงนะฮะรถโอ้
คนใหม่อ่ะดูเครื่องดิ
ตัว
ดูน็อต
โอ้โหสวยจริง
อย่างเลี่ยมอ่ะ
อย่างเลี่ยมโอ้โหตัวนี้จดทะเบียนธันวาเท่าไหร่ได้ยินข่าวว่าเท่าไหร่นะ
26 ธันวาปีที่แล้ว
เฮ้ยเพิ่งใช้มาเดือนเดียว
ใช่รถเดือนเดียวเอง
เดือนเดียวของจริงอู้สวยเกิน โหไม่น่าเชื่อเลยว่ะมีมือสองเรียบร้อย
มีแล้ว
มือหนึ่งเท่าไหร่จะไม่ผิด217,000ใช่ไหม
ใช่
มือสองพี่เบนซ์ขายเท่าไหร่นะ
169,000
เฮ้ยใช่เหรอ
เออโคตรถูกอ่ะ
อุ้ยถูกกว่ามือหนึ่งประมาณเกือบ50,000
ใช่
ประมาณ48,000
คือแบบถ้าจะออกมือหนึ่งนะมาออกคันหน้าแล้วเอาเงินที่เหลือไปแต่งดีกว่าแต่งได้เต็มเลย50,000อ่ะ
อุ้ย จริงว่ะไม่เอาไงว่าสภาพเหมือนป้ายแดงเลยแล้วกัน
โอ้ป้ายแดงเลยเนี่ย
โอ้โห
เลี่ยมๆใหม่ๆ
สวยจริงแล้วก็ของเรามีบริการจัดส่งฟรีไหม
จะส่งฟรีครับ
เอาไงว่าถ้าลูกค้าอยู่จังหวัดเชียงใหม่หรือว่าอะไรก็ช่างยะลาอะไรก็ช่างเราส่งฟรี
ส่งหมด
เอาไงว่าโอ้โหไม่โคตรคุ้มอ่ะ
ใช่
โอ้ฟรีจัดฟรีโอน
อุ้ย
ต่อภาษีพรบด้วย
เฮ้ย
มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ฟรีถึงบ้าน
เอาเรื่องว่ะเอาไงว่าถ้าใครซื้อคันนี้ไปไม่โคตรคุ้มเลย
โคตรคุ้ม
ปีล่าสุดโฉมล่าสุด
คุ้มดิไม่คุ้มได้ไงคือแบบตะแกรงหม้อน้ำคือแบบยังเรียงสวยเลยอะ
<laughs> โคเมงหูใหม่จัดเอาไงว่าถ้าใครที่บอกว่าอยากได้คันนี้โคตรคุ้มและคุ้มที่สุด
เออ
ไม่ต้องไปออกมือหนึ่งออกมือสองเลย
เออใช่
โอ้โหซื้อสดลดให้ได้อีกให้อีกใช่ปะ
ลดได้อีก
โอ้โหสุดจริงนะก็วันนี้ใครที่สนใจนะฮะก็ติดต่อเซลมินกับเซล
เซลฟิล์ม
ฟิล์มได้เลยโอเคนะเจอกันใหม่นะครับ